หมูปิ้งไร้มันที่นุ่มที่สุดที่เคยกิน วันนี้ไปตลาดฉัตรไชยตอนเช้านะทุกคนเจอร้านนี้เข้าไปเขาปิ้งกันไม่หยุดเลย
วันหนึ่งขายกันไปร้อยๆไม้เลยทุกคน
ถามคุณลุงคุณลุงบอกไม่นับนะ แต่เวลาปิดก็ไม่แน่นอนวันไหนลูกค้าน้อยก็คือเก็บเลย วันไหนลูกค้าเยอะก็เปิดจนหมดไปเลยจ้า อันนี้คุณลุงเขาโชว์ให้ดูนะว่าเขาไม่มีมันจริง ๆ แต่ว่าของเขานุ่มจริง เราลองกินแล้วคือมีความหอมหวานมันอร่อย แบบมีความนุ่มแบบละมุนละมุนในปากเลยทุกคน แต่ว่าไม่มีมันเลย ลุงบอกว่าสายมันผิดหวังนะจ๊ะ แต่ความนุ่มนี่ยืนหนึ่งไปเลยจ้า เขาขายไม้ละสิบนะทุกคน บางคนก็สั่งกลับบ้านสั่งกลับกรุงเทพก็มี ทีเด็ดของร้านนี้ก็คือเวลาที่เขาปิ้งได้ที่นิดนึงแล้วเขาจะเอามาชุบน้ำของหมูก่อนนะทุกคน แล้วก็เอาไปปิ้งต่อจนกว่ามันจะสุกเลย รสชาติไม่เหมือนใครเลยทุกคน
ตั้งแต่พามายืนคือคนสั่งกันเยอะมาก สั่งกันไปสิบสิบไม้เลย บางคนสั่งกลับกรุงเทพสั่งกันแล้วก็ค่อยเดินมาเอา
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าคนที่ชอบกินมันหมูอ่ะคือมันจะไม่มีจริงๆ ทุกคนเราลองหาแล้ว ใครกินตอนเช้าก็สั่งพร้อมข้าวเหนียวได้เลยข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวก็คือราคาเท่ากันเลย ร้านหมูปิ้งลุงแตเปิดหกโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองเปิดทุกวันนะทุกคน ใครไปอย่าลืมแวะไปลองนะ